บ้านสวนพร้อมอยู่หนึ่งหลังครับ นี่เลย แปลงใหญ่ๆครับสามไร่กับหกสิบตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็มีบ่อน้ำ ให้ใช้ด้วยหนึ่งลูกนะครับ อยู่ท้ายแปลง ตรงนี้จะเป็นสวนมะม่วงครับสวนผลไม้นะครับ มีมะม่วงมีกระท้อนมีกล้วยมีมะพร้าวครับ ขนุนก็มีนะมะนาวก็มีครับ วิวเขาสวยมากครับนี่เลย ชัดเจนนะครับ ติดถนนสองด้านด้วยนะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง แล้วก็ ด้านข้างติดกับถนนคอนกรีตครับมีเพื่อนบ้านมีชุมชนครับ อันนี้จะเป็นสวนผลไม้ผสมผสานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงครับในพื้นที่ครับ ที่ดินปรับถมเรียบร้อยไม่ต้องถมเพิ่มเลย มีรั้วทั้งหมดรอบด้านเลยครับ แล้วก็ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางนะครับ มีชุมชนมีเพื่อนบ้านครับ เนื้อที่รวมทั้งหมด สาม ไร่กับอีก หกสิบจุดหนึ่ง ตารางวาครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะ สนใจแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนานครนายกครับ บ้านสวนพร้อมอยู่ครับ เสนอขายที่ราคา สี่ล้านห้าแสน บาทเท่านั้นเองครับ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนครับ